สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งลูกชายป้านาง ฮ้อนแดดอยู่ก็เลยหลบแดดสักพักก่อน โอ้ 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 <laughs> บักหมู หมู อาบังไล่งัวค่ะ อาบังไล่งัว งัวน้อยเข้ามานะคะ อะไรลูก มา มา หมู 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 อย่า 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 สิไปกระโดดนำเขาจั่งใดนั่น บ่ได้ หัน ปิดดาก
หมดศักดิ์ศรี หมดความเป็น
ใครหมดสภาพ
เนี่ย โด้
หมดสภาพยังไง
เนี่ยนอนอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านใคร
ยังไงอ่ะ เนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านดุกดิกเนี่ย นอนกระดิกหาง
<laughs> ลุงเดียบอกไอ้โด้หมดสภาพหมดศักดิ์ศรี จริงจังอิหยังกับมันหลาย หมดสภาพหมดศักดิ์ศรีอิหยัง เพิ่นว่าบักโด้ ไปง้อไอ้ขาวเมื่อเช้านะคะ บ่มีศักดิ์ศรีจั่งซี้นะ หมูเข้ามาลูก เข้ามา เร็ว เบิ่งแดดค่ะ แดด แต่ว่าไคอยู่มื้อนี้มีลม แดดก็ซ่าง แต่ก็มีลมอยู่นะคะ มาพบมาพ้อกัน ให้เบิ่งแต่ดากบักหมู เอฟซีสิฮ้ายให้ โอ้ย บ่แม่นหยังเด้ มันกระโดดข้ามเฮาคือจั่งเฮาบ่มีชีวิตนะ หมูน้อย กระโดดข้ามแม่คือจั่งเฮาบ่มีชีวิตจิตใจนะคะ ความอยากรู้อยากเห็นโลกภายนอก เดี๋ยวเบิ่งค่ะ อิหยังอาบัง อาบัง ไล่หยังหว่างหนึ่งอาบัง
ไล่แบ้
<laughs> ไล่แบ้ นึกว่าไล่งัวน้อย บักหมูกระโดดข้ามน้านางแหม โดดข้ามเหมือนเราไม่มีชีวิตจิตใจลุงเดียวอะ เดี๋ยววันนี้ ฮะ อะไร เดี๋ยววันนี้ไม่ให้ดูการ์ตูน บ่ให้เบิ่งการ์ตูน เว้ายาก เว้ายาก บ่ให้เบิ่งการ์ตูนแน่ เนี่ยมีร่มอยู่ค่ะ มีร่มอยู่ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ฮ้อนแดดก็ตาม แต่ว่า สบาย ลมเย็นสบายเนาะ ผู้ใดแก้ผ้า ผู้ใดแก้ผ้า ผู้ใดแก้ผ้ายามเว็น คันถืกด่าเนี่ย ถืกด่าถืกฮ้ายเนี่ย เบิ่งหน้าฮู้เลยเด้ ยามเฮาฮ้ายนะคะ เวลาโดนดุนี่เชิดหน้า หลับตาซังใส่เฮาเด้ หลับตาซังใส่เฮา ดูสถานการณ์ข้างนอกก่อน ลุงเดียเรียกทำไม แป๊บนึงค่ะ <laughs> เป็นบ่ เนี่ยค่ะ โอ้ ลาวเป็นอยู่ตั๊วนี่ ลาวทันสมัยอยู่ได๋ ปูค่ะ เนี่ย กดน้ำร้อนค่ะ กดตัวนี้ก็เป็นน้ำร้อน กดตัวนี้ก็เป็นน้ำเย็นค่ะ โอ้ ลาวทันสมัยอยู่ได๋ อย่าหาว่าเด้อ อย่าว่าเด้ ว่าบ่ได้เด้นี่ แต่ซุมขนปูนไปไสล่ะ
ขึ้นอยู่หั่น
บ่ บ่ทันแล้วใช่บ่
บ่ ปูนบ่เบิด
เป็นหยัง มันหลาย
มันหลาย
ก็หลายเนาะ หนาว่าซั่น
เดี๋ยวหารถ
หารถ จักบาท รถจักบาท
รถ 3,000
หารถ 3,000 ค่าขนค่ะ 3,000 ค่าขน 3,000 แต่ถ้าซื้อเขาหลายกว่านั้นบ่ ซื้อเขาถืกรถคันจักบาท
รถละ 2,000
รถ 2,000 ห้ารถก็
รถ 1,500 2,000 อัน
เป็นหมื่นเลยเนาะ แม่น ถ้าซื้อเขา ก็ยอมเสียอันนี้ไป ขนบ่แล้ว มื้ออื่นเพิ่นสิมาอีกบ่
เดี๋ยวมื้อนี้เหรอ
แต่ว่าค่ำแน่ โอเค กินข้าวยัง นี่เด้กับข้าวอยู่ในตู้ กินโลดเด้อ แต่ว่าเป็นข้าวเจ้าเด้ล่ะ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน ไคอยู่เขาขนมื้อนี้ มันฮ้อน แต่ว่ามันมีลมเนาะ ไคอยู่ อันนี้รถเขามาหยัง ช่างไฟค่ะ ช่างไฟ ช่างไฟมาหยัง ใช่ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมแล้วค่ะ ช่างไฟมาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ แล้วตอนบ่ายก็แวะมาอีก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เออ ช่างไฟของศรีสะเกษสร้างบ้านละ เดี๋ยวเบิดบอกเด้อ เออ กาแฟเบิดก็บอก กินอ่อมบ่ มีอ่อมอยู่เด้ แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียว เดี๋ยวไปเบิ่งเขาขนฝุ่นก่อนค่ะ แล้วบ่มื้อนี้ คาแต่หัวอยู่หั่นล่ะ คาแต่เว้าหัวอยู่หั่นล่ะ แล้วบ่เนี่ย ซุมขนฝุ่น
บ้านนี้ก็สิหนักแน่นะครับ เพราะมันมีแกบ คนในคอกอาจสิหนัก อาจสิบ่ค่อยหนักปานใด เพราะแกบหลายนะครับ แต่ฝุ่นคอกนี้นี่บ่มีแกบครับ
เรา
หินเลยครับ คือหิน ซ้ำผมแก่หินเลย
ซ้ำลากขี้ดิน ลากขี้ดิน ลากขี้ดินเหนียวพุ้นแล้ว
ครับ
บ่
รสสดแล้วดิ
เซาหัวแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เซาม่วนแล้วบ่ เมื่อยแล้วแม่นบ่
บ่ได้เซา
ยังหัวได้อยู่
ไฟอยู่พี้ครับ ไฟอยู่พี้
ยังหัวได้แม่นบ่
บ่ได้เซา แต่ว่าถ้าแม่นไอ้โทรศัพท์ แบตโทรศัพท์มันก็แบตขีดแดงอะ
โอ้ย เว้าไป บอกไป
แบตขึ้นขีดแดงอะตอนนี้นะ
บ่มีดอก โอ้เอง
แบตเริ่มสิเบิดแล้ว
มันก็ส่งนั่นอยู่ แต่มันบ่เบิด
ไอ้ ถ้าแม่นเป็นเน็ตกะหมุนติ้วๆ นะ
เติมเน็ตบ่ดีบ่
เน็ตสิหมดแล้ว
บ่ครับ เน็ตราคาถูก
หมุนติ้วติ้วอยู่จั่งซั่นติ
มวยก็ยกหาเนี่ยพี่เลี้ยง
โอ้ย บ่แนมเด้อ
แต่มวยก็งวกแนมมุมเรื่อย
เออ ว่าอย่างนี้คือเบิดละครับ มันทำมาเบิด เอ้า สิหามนำกันบ่ตัวนี้ เอ้า
พูดแล้วเราก็สิหามซอยเนาะ เราเริ่มหมดแล้ว
อ๋อ ว่าแต่สิดึงไปหา สงสารผู้หามน่ะนะ
เริ่มบ่ออกฮอยแล้ว เริ่มบ่มีแฮงขนแล้ว
โอ้ย มีอยู่ ไป ออกไปออกไป
โอ้ยอย่าเว้าออกคลิปติล่ะ เออคลิปจบค่อยเว้า
FC ว่าอันพวกขนฝุ่นคือเว้าเป็นตาหัวแท้
เว้านัวหัวม่วนดีขนาดเนาะ
อืม
ทีมงานนุกหนัง
ผมแก่เพิ่นผมสงสารเพิ่น เออสงสารผู้หามนะคนที่ไปลอยมาเถอะ
คือจังเพิ่นยางมาเอาซาแท้ว่าซั่น
ยางสาแห้งทำอะไรผมเนี่ยมันขามันปกไปแล้ว
จังขุดเต็มกระสอบก็ยังบ่ทันมาอยู่จังได๋เนี่ย
ผมบอกผมสั่งผมจะแก้ไป คนสาแห้งเลยแต่เศร้าไว้อยู่ครับ
แบตเริ่มเบิด
ไปขาบ่เดิน
แต่เช้านี่ขุดน้ำก็บ่ทันมายืนถ่าแล้ว
เออถาเลยบ่เท่าที่คำมาขาบ่ไป
บัดค่ำมาคือจังใส่ล่ะบ่มาจักเทื่อจนได้ลากไปส่ง
ผมก็ลากให้ตัว
โอ้ยมั่วยกหา
จะว่าไฟมืดได้ครับผมโมโหเลยนี่ว่าไฟ
มั่วยกหา
จักว่าผมจักว่าเขาละมืดโอ้ตายตายสิแล้วเขาเลยเป็นรายต่างวะนี่
อยากแล้วอยู่บ้านว่าบ่อยากแล้ว
อยากแล้วเลยเนาะ
ยังว่าอยากอยู่นี่
ไปขางพุ้น
อยากแล้วอยู่บ่แม่นบ่อยากแล้ว
ยังว่าอยากอยู่นี่จักอาทิตย์เลย
อยากอยู่อยู่แต่มันก็อยากอยู่อยู่แล้วเนาะ
FC ว่าบอกเราอยู่เป็นเดือนโลด <laughs> เบิ่งติละพะโล
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้
ได้ตั้งห้ารถพุ่นเนาะ
ครับห้ารถ
แน่นอนแน่นอน
มันหลายเด้
ถือว่าหลายบ่แบบเนี้ย
หลายหลายของอื่นมันจะสี่เลยครับ
บ่
อย่างสูงสุดอ่ะ
บ่
นี่หลายแฮงมันแน่น
แน่น
มันหลายเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
พวกมันหลายมันก็เลยขุดบ่ไปเด้
เราบ่ใครได้เอาขี้แกบใส่ได้
เขาลงงามคักเด้นี่
จ้ะ
ถ้าเบิ่งก็ได้
ขี้งัวล้วนๆเลย
คุณตอนเป็นเขางามแห้งได้นี่
ใช่ล่ะพี่ดิ
ค่ะ อันนี้ทีมงาน อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังอะบัง
ช่างไฟช่างไฟ
ช่างไฟเข้ามาในบ้านหลังใหญ่นะคะ เข้ามาแล้วค่ะมื้อนี้
สั่งคุณบ่เลยลูก
<laughs> ช่างฝุ่นช่างฝุ่น
ไปใส่
โอ้ยหามเอาโอเคสั่งคุณบ่แล้วตั้งแต่สั่งไฟเข้ามาจนเขาสิแล้วสั่งคุณยังบ่ทันได้ออกเลยโอ้ยตาย
ช่างฝุ่น
สั่งไฟแล้วดีกว่า
ช่างไฟเขาเข้ามาแป๊บเดียว อ๋อทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ ช่างไฟ ในสังกัดของศรีสะเกษสร้างบ้าน ช่างไฟเข้าแล้วเด้อช่างอื่นๆก็เตรียมตัวเด้อค่ะ เตรียมพร้อม
อันนู้นก็จะเข้าแล้วนู่น
พวกเจ้าบ่ได้หยุดแค่ขนฝุ่นเดะพวกเจ้าสิได้มาหลายอย่างอยู่เฮียช้างเพิ่นมีงานให้พวกเจ้าอยู่
บ่
ได้มาอีกอยู่แล้วล่ะ
ช่วงสิมาอยู่ยังวะ
ใจมันก็จะมาอยู่พี่เลยครับ
<laughs>
บ่เป็นหยัง
ขี่รถผ่านมาเจ้าก็มาแวะได้
ครับผม
มาแวะเล่นโลดกินน้ำกินหยัง
แวะมานี่ประจำตัวไปทางนี้
บ่ เออแวะมาโลดบ่ได้เฮ็ดงานเจ้าก็พวกเจ้าก็แวะมาอั่นถ้าข้อยรู้จักพวกเจ้าอยู่
พยาบาลยังเพิ่นก็มานี่เห็นแวะ
เออ แวะมาโลด นั่นล่ะ อั่นมันมีผู้ใดผู้หนึ่ง อั่นบ้านจานน่ะนะที่เพิ่นเป็นนายหน้าน่ะนะที่
เอาไป
โอ้ยตะลุ
ช่างไฟเขาทำงานแล้ว
แม่นบ่
ครับ
เออเท่านั้นน่ะมาประจำ
ถ้าน้องมารู้แล้วเรามาหาเสียงเสียง
เพิ่นมานี่ มานี่ประจำบ่ครับ
จ้ามาแล้วขี่เข้ามาเลย
คนนั้นก็ทำ แต่ว่าคนละหน้าที่
สวัสดีอั่น บ่าวโทนป้านาง
สร้างบ้าน
<laughs> เว้าเข้ามาเลยเดะ ดุกดิกเอิ้นโด่เข้ามาเลยเดะ
เรา
รู้จักเบิดเดะ
จากเดียวเราเบิ่งประจำ
จ้า FC เดะ FC เดะแล้ววะ
ว่า
<laughs> แน่นอนแฮง ช่างไฟเข้ามาแล้ว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่ม
ช่างกิโลก็ใกล้แล้วล่ะ
ไหน
นู่นน่ะเต็มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้อีก2 วันช่างกิโลก็เข้า
ลังเหรอ
ลัง
ลังกับขวดเนาะ
ขวดพลาสติก
อืมอืม
แต่ลังกระดาษเต็มแล้ว
อืม
ช่างกิโลเข้าแน่
อืม ลงเดียค่ะลงเดีย ลงเดีย
สวัสดีครับ FC
สวัสดี
สวัสดีครับ FC ต้องย้ำก่อนว่า FC นะครับที่สวัสดีคือ FC นะครับ
สวัสดี FC ช่างไฟเขา คือข้างล่างในห้องเก็บของจะมีไม้มีอะไรของพวก เฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
ใช่
เขาต้องขนออกก่อนเพื่อก็สิติดไฟอยู่ในห้องเก็บของนำค่ะ
ใช่ครับผมถูกต้อง
อันนี้ขนฝุ่นไปหน้าใดคะ เอาถิ่มหน้านี่บ่
ด้านนอกยังไม่ได้ทำใช่ไหมช่าง
มีหน้านี่แหละครับมอง
อ๋อ
ของเรา
จ้ะ
ป้ายนี้ยังไม่เกะกะ
หน้านี่แหละ
จ้ะจ้ะ
เนาะ
หน้าหน่อย
จ้ะ
หน้าหน่อยคนนี้แหละ
เอาคือสิมาเข้าคอกแต่เว็นแต่ <laughs>
โอ้
อิหยังนี่
เร็วเร็วเจ้าของที่เพิ่นมาแล้ว
โอ้
เจ้าของบ้านมาแล้วเด้อ
ไปเมื่อ
ไปเมื่อเจ้าของบ้านเพิ่นมา
เขามาไล่ทีแล้ว
ไปเฮ้าที่เมื่อ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไป
สิเข้ามาหยังตะเว็นแท้
ไปขุดฝุ่นเจ้า นั่งนั่งขุดฝุ่น ละละขุดฝุ่นไว้ เอานี่กระสอบ
งัวไปแล้ว เอ้ย สิมาเข้าบ้านจั่งใดแต่เว็นแท้ เจ้าของบ้านเขามาไล่แล้ว
เจ้าของบ้านมันมาไล่เร็วเด้อ
เด็กดื้อ เด็กดื้อสามตัว
มากดดันนะ กดดันพวกเจ้านะ
อืม
อย่ามากดดันพวกเจ้าละ
เดินมาตามมันบ่ทันเรื่องบ่
มื้อนี้เพิ่นก็สิได้นอนหม่องที่แบบสบายๆ เนาะ
นี่คืองงแน่เนี่ย คืนนี้มันงงแน่ เอ๊ะ อะไร แม่มองดูว่าจังเดียวตัวก็ทำอะไรกัน
เพิ่นนอนสบายแล้ว เพิ่นว่า โอ้ มันคือซุมื้อคือเปียกใช่ไหม
แม่น แม่นค่ะ แม่น
ดีเพิ่นว่าตี เพิ่นสิว่าได้เจ้าของมัน
แม่น แม่น เจ้าของบ้านเขามา
ของบ้านงงเลย
โอ้ย เขามาอีกแล้ว
เฮ็ดหยังกันเนาะ
มาเบิ่งดาวเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกับบ้าน ไปลูก
ไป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 
ไป คือคุณ
ไม่กลัวนะ
เข้ามาเลยสิได้ออกไป
ผมนั่งกันแทนะ ผมถ่าย หยิบโทรศัพท์ถ่ายหันหลังให้มัน มันเดินมาด้านหลัง มันคุ้ยผมลงกันแท
<laughs>
ครับ
ค่ะ บรรยากาศการขึ้นฝุ่นค่ะ
เข้าบ้าน
แม่นแม่น
เออ คนมามันยังอยากเมือ พวกผมมันยังอยากเมือเหมือนกัน
<laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อยากจะวัว
ผมอยากมาแล้ว ทุกคนเมือก่อน
เดี๋ยวของบ้านเพิ่นมา
เอ้ย เจ้าของบ้านเมือ เมือเลยดิ
เจ้าของบ้านมาแล้ว
เออ อยู่บ่ได้แล้ว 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 เขามาอีกนี่นะ สิเมือ
เดี๋ยวหมดแล้วครับผม
อยากเมือแฮงค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ข้อยได้คลิปแล้วข้อยสิหนีก่อนเด้อ
บ้านแห้งแล้วเด้
น่าสิได้อีกรถหนึ่งแม่นบ่
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เอาให้เบิดเลยบ่
โฆษณานะครับผม กำลังใจ
ค่ะ
ทีมงานบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามเดียด้วยครับผม
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณนะคะ ไม่ข้ามโฆษณา ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ